แม้ว่าจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ตอนนี้หลายบ้านกำลังกังวลใจ เพราะว่าหลังจากมีผลสอบเข้าม หนึ่ง และม สี่ ของโรงเรียนรัฐบาลในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเพิ่งจะออกมา และช่วงนี้คือช่วงท้ายของฤดูการหาที่เรียนแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่ามีกรณีหนึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สาม ผลการสอบเข้าม สี่ โรงเรียนใหม่เนี่ยผ่านการคัดเลือกแล้ว แต่การมอบตัวทำไม่ได้เพราะว่าติดขัดเอกสารจนถูกตัดสิทธิ์นะคะเรื่องนี้มาจากการเปิดเผยผ่านทาง Facebook ของคุณครูสอนภาษาคนหนึ่ง เธอเคยเป็นคุณครูของน้องนักเรียนคนนี้ เธอโพสต์เรื่องราวของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง บอกว่าสอบติดเข้าม สี่ โรงเรียนประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชสายศิลป์คำนวณ สอบได้อันดับที่ สิบห้า ค่ะ แต่ถูกโรงเรียนตัดสิทธิ์ เบื้องต้นคุณครูคนนี้ใช้ชื่อว่าคุณครูจ๋านะคะ ครูจ๋าบอกว่าโรงเรียนเก่าได้ทำเอกสารผิดพลาด แล้วทำให้โรงเรียนใหม่ไม่รับรายงานตัวเด็กนักเรียน ThaiPBS ได้พูดคุยกับคุณครูคนนี้นะคะ คุณครูได้อธิบายบอกว่านักเรียนทราบผลสอบตามประกาศของโรงเรียนใหม่ตั้งแต่ เจ็ด เมษายน และ เก้า เมษายนก็คือกำหนดการเข้าไปมอบตัวตามกำหนดนะคะ นำเอกสารรายงานตัวไปทุกอย่าง รวมถึงใบปพหนึ่ง ใบปพหนึ่งก็คือเอกสารประเมินผลตามหลักสูตรที่โรงเรียนเดิมเนี่ยออกให้ แต่นักเรียนถูกปฏิเสธจากโรงเรียนใหม่ว่าเป็นเอกสารที่ไม่สมบูรณ์ ก่อนที่นักเรียนได้ประสานกับโรงเรียนเดิมให้แก้ไข แต่ว่าทางโรงเรียนเดิมค่ะ อ้างว่าไม่สามารถทำได้ ต้องไปรอทำพร้อมๆกับนักเรียนคนอื่นๆ ที่มีการแก้ไขผลการเรียนหรือแก้ไขศูนย์ให้ครบทุกคน เพราะฉะนั้นจะทำนู่นค่ะ วันที่ สิบแปด เมษายน แต่ตอนนั้นอาจจะถือว่าไม่ทันการนะคะ
ค่ะ แต่เรื่องศูนย์เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วน้องแก้หมดแล้วก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาค่ะ แต่มันก็จะมีมันจะมีอยู่ช่วงที่แผ่นดินไหวนะคะ ช่วงนั้นเขาก็เลยไม่ได้ไปติดต่อทางโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือจบแล้ว เพราะว่าแก้ศูนย์ส่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเลย หลังจากนั้นพอสอบสอบเข้าอะค่ะ วันที่หกเมษา แล้วพอเขาสอบได้ปุ๊บวันที่เจ็ดเขาประกาศผลใช่ไหมคะ พอประกาศผลประกาศผลวันที่เจ็ดหลังจากนั้นเขาก็ไปขอเอกสารทางโรงเรียนค่ะ พอไปขอเอกสารมาปุ๊บก็รุ่งเช้าก็ไปรายงานตัวพอหนึ่งอะค่ะก็มีเขียนไว้นะคะว่าน้องจบการศึกษาแล้ว แล้วก็นำไปกลับไปใหม่ แล้วก็ทางกัลยาณีก็บอกว่าอ๋ออันนี้มันยังผิดอยู่ เพราะว่ามันยังเป็นตัวเลขวันที่สิบเอ็ดเมษาในใบปพหนึ่งอะค่ะ แล้วเด็กก็บอกว่าคือมันมันทำยังไงได้บ้าง เขาก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว จะต้องตัดสิทธิ์อย่างเดียว ก็เลยบอกว่าเราเราขอโอกาสได้ไหม ขอผ่อนผันได้ไหม เขาก็บอกว่าขอไม่ได้ แล้วตอนนั้นคือเราก็หยุดไปค่ะ เพราะมันก็จะหมดเวลาแล้ว
เคือจุดที่คุณครูจ๋าบอกกับทีมข่าวนะคะเป็นข้อโต้แย้งของโรงเรียนแห่งใหม่ก็คือบนใบปพหนึ่งจุดแรกก็คือไม่ระบุเลขที่จุดที่สองก็คือระบุว่าจบการศึกษา สิบเอ็ด เมษายนทั้งทั้งที่ออกเอกสารมาก่อนหน้านั้นและนักเรียนมอบตัววันที่ เก้า เมษายนโรงเรียนใหม่ก็เลยแย้งว่าเอ๊ะจะมาออกใบหลังจากที่มีการมอบตัวได้อย่างไรเอกสารนี้ไม่ควรลงวันที่หลังการมอบตัวนักเรียนก็เลยกลับไปร้องขอให้โรงเรียนเดิมเนี่ยช่วยโทรมายืนยันกับโรงเรียนใหม่ได้หรือไม่ว่าโรงเรียนเดิมเป็นผู้ออกเอกสารให้จริงไม่ใช่เอกสารที่ปลอมแปลงขึ้นมาแต่โรงเรียนเดิมก็ไม่ได้ทำตามที่ร้องขอนะคะยังมีอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือประกาศของโรงเรียนใหม่เนี่ยค่ะได้ระบุว่าสำเนาเอกสารปพหนึ่งและปพหนึ่งตัวจริงถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะคะตามข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยค่ะให้เขียนบันทึกขอผ่อนผันการส่งเอกสารในวันมอบตัวนักเรียนได้แต่ปรากฏว่าพอถึงสถานการณ์จริงโรงเรียนใหม่ไม่ยินยอมทำตามข้อกำหนดนี้นำมาสู่การตัดสิทธิ์การมอบตัวค่ะ
เราก็เลยไปติดต่อทางศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่ง เขาก็บอกว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีปัญหาแค่ แค่หัวเลขอะค่ะ จริงๆแล้วมันควรจะออกได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือโรงเรียนกัลยาณีควรจะให้เด็กผ่อนผัน เพราะว่าในประกาศแจ้งชัดเจนในข้อห้าข้อหกว่าเด็กสามารถที่จะยื่นผ่อนผันได้ในกรณีที่ยังไม่มีใบปพหนึ่งค่ะ
อืม
เราก็เลยกลับไปกัลยาณีอีกครั้งหนึ่งเพื่อบอกว่าจริงๆมันผ่อนผันได้นะคะ แต่ท่านก็บอกว่าผ่อนผันไม่ได้ ไม่มีการผ่อนผันการผ่อนผันมีแค่ชื่อผิดในสูติบัตร
อืม
ชื่อพ่อแม่ผิดเท่านั้น เรียกว่าการผ่อนผัน เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครนะคะ ก็ติดต่อ เขาก็แนะนำมาว่าให้ไปที่สพมค่ะ จะเป็นส่งเสริมของมัธยมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปที่สพม
ค่ะ
สพมก็เลยติดต่อทางผอ.กัลยาณีให้ แล้วก็ได้รับคำสุดท้ายมาว่าเด็กถูกตัดสิทธิ์แล้ว แล้วก็ได้เรียกสำรองขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่อนาคตของเด็กคนหนึ่งค่ะแขวนอยู่กับเอกสารหนึ่งใบโดยที่โรงเรียนทั้งสองแห่งต่างก็มีเหตุผลอ้างอิงของตัวเองมาแต่ว่าปัญหาจะจบอย่างไรไปพูดคุยเพิ่มเติมกับว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรชตากับคุณพิมพิมลและก็ท่านผู้รับชมรายการที่เคารพครับผมธนุวงศ์กิดาเลขาธิการสปทที่พวกเรา รู้จักกันดีนะครับ
ค่ะ
ในกรณี
สรุปค่ะท่านท่านเลขา
ในกรณีนั้น
ค่ะ
ครับผมครับผม
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มันมันเป็นยังไงคะได้พูดคุยกับทั้งสองโรงเรียนแล้วหรือยังคะ
หลังจากที่ทางสปทได้รับทราบข่าวนี่นะครับเรา เพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญกระทบกับสิทธิของเด็ก ผมได้โทรศัพท์ไป ให้สพมนครศรีธรรมราชและโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชเนี่ยนะครับดำเนินการรับน้องเข้าเรียนแล้วนะครับตอนนี้สั่งการไปแล้วให้รับน้องเข้าเรียนเพราะว่าเขามาถือว่ามารายงานตัวแล้วและ
ค่ะ
ส่วนเอกสารที่ยังขาดเนี่ยให้ผ่อนผันไปจนกระทั่ง
อืม
น้องเขากลับไปแก้ที่โรงเรียนเดิมเสร็จและได้ประสานกับทางต้นสังกัดโรงเรียนเดิมคือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้คุยกับเลขาเอกชนเรียบร้อยแล้วจะดำเนินการให้โดยเร็วก็คือโดยสรุปก็คือน้องได้ติดกลับไปเรียนที่นี่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีความผิดพลาดจากกระบวนการไหน เพราะว่าดูแล้วต่าง ต่างฝ่ายต่างก็ เอ่อ ไม่ยอมรับที่จะเป็น ด คนที่เป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องของอนาคตเด็กคนหนึ่งจากปัญหาของเอกสารที่มันอาจจะ เอ่อ มีข้อสงสัยกันอยู่น่ะค่ะ
ก็น่าจะเป็นระดับผู้ปฏิบัติ เข้าใจคลาดเคลื่อนหรืออาจจะด่วนสรุปเร็วเกินไปทั้งที่เหมือนที่
อืม
เราทราบกันแล้วว่ามันมีข้อยกเว้นอยู่ว่ากรณีข้อห้าข้อหกเนี่ยไม่สมบูรณ์ให้ผ่อนผันไปก่อนแต่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเจ้าหน้าที่รับรายตัว หรืออาจจะไม่ได้อ่านประกาศของตนเองให้รอบคอบแล้วก็
อืม
ทีนี้ในส่วนส่วนฝ่ายบริหารที่เราดูแลอยู่ก็ได้ประสานไปทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำความเข้าใจและก็ชี้แจงกับผู้ปฏิบัติแล้วผมได้สั่งการ
ค่ะ
ให้รับน้องเขาและก็ผ่อนผันในข้อนี้ที่เขายังขาดอยู่แต่
อืม
มีเงื่อนไขว่าคุณก็ต้องรีบไปดำเนินการที่โรงเรียนเดิมให้แล้วเสร็จจริงๆโดยปกติในวันที่มารายงานตัว
ค่ะ
คุณ อันนี้คือโรงเรียนก็ต้องหลักกติกาไว้อย่างเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีข้อนี้มันเป็น โรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนที่สังกัดอีกหน่วยหนึ่งและก็เขาก็มีหลักมีกฎมีเกณฑ์ของเขาซึ่ง
อ๋อ
ในอนาคตผมมองว่าเดี๋ยวเราก็จะเชิญทั้งหมดเนี่ยมาดูและมา
ค่ะ
ออกหลักเกณฑ์ให้มัน แก้ปัญหาเหล่านี้จะไม่ให้เกิดอีกในโอกาสต่อไปข้างหน้าเพราะว่าต้องเรียนว่าสพทเราดูแลโรงเรียนอยู่เฉพาะโรงเรียนมัธยมที่ต้องสอบนี่หลายร้อยโรงเรียนเลยนะครับวันนี้ก็ยังไม่เกิดที่อื่นเลยนะที่อื่นก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
เรียบร้อยดี
ค่ะ ท่านขาเล
ศรีธรรมราช
ค่ะ ท่านเลขาคะสำหรับรายชื่อสำรองที่มีการเรียกมาทดแทนน้องก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้รับผลกระทบเช่นกัน ก็สามารถได้เข้าเรียนในโรงเรียนนี้เช่นกันถูกต้องไหมคะ
ก็ก็ ก็คือ เราก็แก้ปัญหาให้เพราะว่าก็เดี๋ยวถ้าเรียกมาแล้วแล้วก็ไม่ให้สิทธิ์เขาเดี๋ยวก็จะไม่จบอีกก็เลยบอกว่า
อืม
เดี๋ยวจะอนุโลม เยียวยาดูแลเฉพาะรายนี้ปกติห้องโรงเรียนหนึ่งห้องเรียนหนึ่งให้รับสี่สิบคน
ค่ะ
กลายเป็นโรงเรียนนี้จะต้องเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดคนเฉพาะห้องนี้เพื่อเยียวยาและแก้ปัญหาทั้งสองฝ่าย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราแก้ปัญหาที่ที่ไปแล้วล่ะตอนนี้แต่เดี๋ยวในต้นเหตุเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
เราจะมาทบทวนหลักเกณฑ์ระเบียบและทำความเข้าใจแล้วก็สื่อสารกันให้ชัดแล้วก็ประสานไปยังคือเคสนี้ต้องต้องยกต้องยอมรับว่ามันเป็นเคสที่เด็กไม่จบตามตามเกณฑ์ก่อนจริงๆปกติเนี่ยในระเบียบการวัดผลเนี่ยการจบแก้รอมสเนี่ยต้องอนุมัติภายในสามสิบเอ็ดมีนา
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
อืม
ตอนนี้มันเลยมันเลยเวลามาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม ๆ
ตามข้อเท็จจริงเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอื่นๆ จากนี้ไปคงจะต้องมีการกำชับเข้มงวดให้เป็นไปตามเงื่อนไขเป๊ะๆอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกถูกต้องคือคือไม่ใช่เงื่อนเป๊ะๆนะต้องยืดหยุ่นกรณี
ค่ะ
ค่ะ
ต้องยืดหยุ่นนะครับ
ค่ะ
ยืดหยุ่นคือให้เขาผ่อนผันไปก่อนแต่ อ่าไม่ใช่บอกว่าพอผ่อนผันแล้วต้องไปเอามาภายในหนึ่งวันเพราะว่าเด็กไม่สามารถพิมพ์เองได้เขาต้องวิ่งกลับไปที่โรงเรียนต้นสังกัด
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผมก็ได้ได้ว่ากล่าวตักเตือนอ่าทาง ผู้รับผิดชอบไปแล้วว่าต่อไป ต้องทำงานด้วยความรอบคอบต้องยึดประโยชน์ของเด็กและประชาชนเป็นสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลักเกณฑ์ของราชการ หยุ่นได้และไม่ ขัดกับหลักเกณฑ์ที่ตัวเองวางไว้ก็ต้องไม่ไม่ดำเนินการอีกต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ
ครับ
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเด็กก็ได้มีที่เรียนแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้คือท่านก็ยอมรับแหละว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันก็เป็นการแก้ที่ปลายเหตุเพียงแต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปพูดคุยทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
ค่ะ
โดยโรงเรียนปลายทางเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของสพฐโดยตรง เพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดจะทำการใดๆมีกฎมีระเบียบอะไรก็ต้องเป็นไปตามนั้นล่ะค่ะ เพียงแต่ต้องพิจารณาเรื่องของประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญ